สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถตัก HITACHI นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น LX ร้อย นะครับอ่าวันนี้จะมาแนะนำให้ฟังกันนะครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สองคิวนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สองคิวนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขนาดยางที่เขาใส่มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็สภาพยางของเขาเนี่ยก็ถือบอกได้เลยว่ามาสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็นยางดันหิมะหมดเลยสี่เส้นนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเกาะถนนได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะสังเกตว่าบั้งดอกเขาจะเยอะนะครับเนี่ยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับใส่ยางหิมะมาก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้หน้างานดันหิมะมานะครับสังเกตว่าจะมีตัวเนี่ยนะมีลาย control สำหรับผ่านดันหิมะมาให้นะครับเนี่ยนะจะมีลาย control สำหรับงานผ่านดันหิมะมาให้แล้วก็ด้านบนหัวเก๋งเนี่ยเขาก็จะมี control สำหรับผ่านดันมาให้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะแขนของเขาเนี่ยก็มาสวยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับสภาพบุ้งกี่ก็มาโอเคเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามีตะขอยกน้ำหนักมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเผื่อหน้างานเอาไปแล้วใช้ยกของเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนะมีประโยชน์มากๆนะครับ นี่นะฮะ สภาพสวยนะครับยางก็สวยหมดเลยสี่เส้นนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูช่วงอกช่วงเพลาด้วย นี่นะครับอกเพลามาแห้งมาแห้งดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่าอกเพลาแห้งดีมากๆนะฮะ นี่นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเกียร์ที่เขาให้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ torque นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะครับอ่าสภาพเกียร์ก็มาแห้งสวยดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ HITACHI นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องการดูแลรักษาที่ค่อนข้างง่ายนะครับพวก HITACHI ที ซี เอ็ม เนี่ยนะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเรานะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่าสภาพสวยเลยนะตัวนี้นะครับเขามีบังโคลนหลังมาให้เราด้วยนะครับเนี่ยนะมีบังโคลนหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะครับเวลาที่เราใช้งานไปนานๆนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะกันเศษวัสดุจากล้อเนี่ยนะครับขึ้นมาโดนรถเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับอ่าก็เป็นการรักษาสภาพรถไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันของเจ้าตัว LX ร้อย คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องยนต์ดูกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกรุ่นให้ฟังนะครับว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์รุ่นอะไรแล้วก็มีสภาพเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอเครื่องยนต์วางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะเครื่องยนต์เขาจะเหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเราตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu หก บี ดี หนึ่ง นะครับอ่าขึ้นชื่อว่า Isuzu ก็แน่นอนหาอะไรง่ายแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะฮะเครื่อง Isuzu เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะประหยัดนะครับแล้วก็พวกกงกองอะไรของเขาเนี่ยก็จะหาได้ง่ายและมีราคาถูกนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งหัวฉีดใกล้ๆกันดูนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์ Isuzu หก บี ดี หนึ่ง นะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับอ่าเสียงเครื่องเนี่ยไพเราะเลยนะครับ <laughs> อ่าโอเคนี่นะครับเครื่อง หก บี ดี หนึ่ง นะครับก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับอ่าเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งเทอร์โบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพใกล้ๆกัน เนี่ยนะครับเครื่องยนต์มาแห้งดีมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับอ่าไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะฮะอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว HITACHI LX หนึ่งร้อย คันนี้ครับผม นี่นะครับขึ้นมาด้านบนนะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีสองที่นั่งแบบนี้เลยนะครับอ่าสำหรับที่นั่งคนขับนะครับที่หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นที่นั่งสำหรับคนมองริมทางที่หนึ่งนะครับอ่าต้องมีสองที่นั่งนะครับสำหรับงานดันหิมะเพราะว่ามันใช้งานบนถนนนะครับริมทางเนี่ยต้องมีคนคอยมองนะครับไม่งั้นนะมีโอกาสตกทางเยอะมากนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็น option ที่ญี่ปุ่นเขาใส่มานะครับเนี่ยนะฮะด้านหลังก็สภาพโอเคนะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ครับ อ่าพอนั่งแล้วก็ feeling ประมาณนี้เลยนะครับสภาพภายในคันนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยนะฮะผนังด้านบนเนี่ยไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อผนังเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ control สำหรับบุ้งกี่นะครับเขาจะเป็นสอง control คู่นะครับแบบนี้นะครับอ่าเป็น control คู่แต่ว่าเจ้าสองตัวนี้นะครับจะเป็นงาน control สำหรับงานผ่านดันนะครับที่อัดบอกไปนะครับว่าเขามีลาย control สำหรับงานผ่านดันเพิ่มเข้ามานะครับก็คือสองตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าบุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยใช้แค่สองตัวนี้ก็พอแล้วนะครับอ่านี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นเกียร์ท้องนะครับเขาก็จะมีเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์นะครับแล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ torque manual นะครับบิดมือแบบนี้เลยนะครับอ่ามาเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้แรงปั๊มโอเคเลยนะครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้นิ่มนะครับ ไอ control ตัวนี้เนี่ยนิ่มมากเลยนะครับนะฮะแล้วก็การทำงานแขนของเขาเนี่ยก็ทำได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับท่านใดที่ใช้งานรถตัก HITACHI มาอยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับพวกนี้เนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างไวนะครับนี่นะฮะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันบ้างนะครับ นี่นะครับมันเบรกมือแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองไล่เกียร์ตั้งแต่เกียร์หนึ่งไปนะครับมา ยิงยาวไปเลยนะครับ ขออภัยอันนี้มันเกียร์สี่นะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับผิดด้านผิดด้านอ่าโอเคนี่นะครับเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับโอ้โห เกียร์สี่นะครับ อ่าโอ้โหเกียร์เขาขับได้นิ่มมากเลยนะครับเกียร์นิ่มมากนะครับแล้วก็เบรกเนี่ยก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับเบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับ นี่นะเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะฮะ เกียร์สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับ เนี่ยนะเป็นไงโอ้โห แรงเกียร์เขาดีจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นะฮะจังหวะพวงมาลัยก็นิ่มนะครับ นี่นะฮะ เลี้ยวตัวจังหวะการเลี้ยวการหมุนพวงมาลัยของเขาเนี่ยทำได้นิ่มแล้วก็คล่องตัวดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะก็ขับมือเดียวได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยนิ่มดีเลยนะครับ นี่นะฮะอ่าโอเคเลยนะตัวนี้นะครับพวกเกียร์ปั๊มของเขาเนี่ยทำงานได้ดีปกติเลยนะครับแล้วก็สภาพภายในของเจ้าตัวนี้นะครับก็สภาพถือว่าสวยโอเคดีเลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นในอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว HITACHI LX หนึ่งร้อย คันนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะฮะ LX หนึ่งร้อย คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับรายละเอียดวิดีโอตอนนี้ก็ขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาค่อนข้างสภาพโอเคเลยนะครับแล้วก็เครื่องปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว HITACHI LX หนึ่งร้อย คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ